ก่อนนอนนิทานหลอน
ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง ที่ซ่อนตัวอยู่ในหุบเขาอันเงียบสงบ มีตำนานเล่าขานถึงรักต้องห้าม ระหว่างชายหนุ่มชื่อไทย และหญิงสาวชื่อจันที่ผูกพันกันด้วยคำสัญญาว่าจะรักกันตลอดไป ไม่ว่าจะภพชาติใดคำสัญญานั้นกลายเป็นคำสาปที่ตามหลอกหลอนทั้งสองไปทุกภพทุกชาติ เรื่องราวนี้เริ่มต้นในยุคที่หมู่บ้านยังคงเต็มไปด้วยความเชื่อเรื่องผีสางและพิธีกรรมโบราณ และมันจะพาคุณดำดิ่ง สู่ความหลอนปนอบอุ่นที่ไม่อาจลืมเลือน ในปีพศ 2400 หมู่บ้านห้วยเงาเงียบสงบ ราวกับถูกแช่แข็งด้วยหมอกยามค่ำคืน ไทยเป็นชายหนุ่มชาวไร่ที่มีหัวใจเต็มไปด้วยความฝัน เขาหลงรักจันหญิงสาวจากตระกูลหมอผีที่ทุกคนในหมู่บ้านหวาดกลัว เธอมีดวงตาคู่หนึ่งที่ราวกับมองทะลุจิตวิญญาณ และรอยยิ้มที่ทำให้หัวใจของไทยสั่นไหวทุกครั้งที่พบเจอ ทั้งสองพบกันครั้งแรกในคืนพระจันทร์เต็มดวง ณ ศาลเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ริมป่า จันกำลังทำพิธีขอพรจากวิญญาณบรรพบุรุษ เพื่อปกป้องหมู่บ้านจากภัยร้าย ส่วนไทยแอบมองจากพุ่มไม้ด้วยความหลงใหล เขาก้าวออกมาด้วยความกล้า ถามเธอว่า เจ้าเชื่อในวิญญาณจริงหรือ จันยิ้มเล็กน้อยก่อนตอบว่า ถ้าไม่เชื่อข้าก็คงไม่เห็นเจ้ายืนอยู่ตรงนี้ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เริ่มจากนั้น ความรักของพวกเขางอกงามในเงามืดใต้ร่มเงาของต้นไม้ใหญ่ และในความเงียบของคืนที่ไม่มีใครกล้าออกมา ไทยสัญญากับจันว่า เขาจะรักเธอตลอดไป ไม่ว่าชะตากรรมจะพัดพาไปที่ใด แต่ความรักของทั้งคู่ไม่เป็นที่ยอมรับ ตระกูลของจันเชื่อว่า เธอถูกลิขิตให้เป็นผู้สืบทอดวิชาหมอผี และการรักใครสักคนจะทำให้พลังของเธออ่อนแอลง คืนหนึ่ง ขณะที่ทั้งสองแอบพบกันที่ศาลเก่า หมอผีผู้เป็นพ่อของจันจับได้ เขาสาปแช่งไทยด้วยพิธีกรรมโบราณ โดยผูกวิญญาณของเขากับต้นไม้ใหญ่ที่ศาลและสาปให้จันต้องเกิดใหม่ในทุกชาติภพ โดยจำไม่ได้ว่าเธอเคยรักใคร คำสาปนั้นรุนแรงเกินกว่าที่ใครจะแก้ได้ ไทยตายในคืนนั้น ร่างของเขาถูกฝังไว้ใต้ต้นไม้ ส่วนจันถูกขังไว้ในกระท่อมจนสิ้นใจด้วยความโศกเศร้า ก่อนตายจันกระซิบกับลมว่าข้าจะตามหาเจ้าไม่ว่าภพชาติไหน ในปี 2568 กรุงเทพเต็มไปด้วยแสงสีและความวุ่นวาย จันในภพนี้ชื่อจันจิรา เป็นนักเขียนนิยายสยองขวัญที่กำลังมีชื่อเสียง เธอมักฝันถึงต้นไม้ใหญ่ และชายหนุ่มที่มองเธอด้วยแววตาคร่ำครวญ ฝันเหล่านั้นทำให้เธอเขียนนิยายที่เต็มไปด้วยความหลอน แต่ไม่มีใครรู้ว่าเรื่องราวเหล่านั้นมาจากความทรงจำที่ฝังลึกในจิตวิญญาณของเธอ จันจิราพบกับไทยในภพนี้ในชื่อธนา เขาเป็นช่างภาพอิสระที่หลงใหลในสถานที่ร้างและเรื่องลี้ลับ ทั้งสองพบกันโดยบังเอิญ ในงานนิทรรศการภาพถ่ายร้างที่ธนาจัดขึ้น ภาพถ่ายของเขามีหนึ่งภาพที่ทำให้จันจิราตกตะลึง ภาพต้นไม้ใหญ่ที่ดูคุ้นเคยราวกับหลุดออกมาจากฝันของเธอ ภาพนี้ถ่ายที่ไหน เธอถามด้วยน้ำเสียงสั่นเทา หมู่บ้านร้างในเชียงใหม่ ธนาตอบ ผมรู้สึกเหมือนมันเรียกผมให้ไปถ่าย ทั้งสองเริ่มสนิทกันจากการตามหาความจริงเกี่ยวกับต้นไม้ในภาพ พวกเขาเดินทางไปยังหมู่บ้านห้วยเงา ที่ตอนนี้กลายเป็นสถานที่ร้าง ถูกทิ้งไว้ให้ป่ารุกล้ำ ระหว่างการสำรวจ จันจิราเริ่มได้ยินเสียงกระซิบในหัว เสียงของชายหนุ่มที่เรียกชื่อเธอซ้ำๆนะจัน เธอรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่ไม่สามารถอธิบายได้ และบางครั้ง เธอเห็นเงาคนยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ในความมืด ธนาเองก็เริ่มฝันถึงเหตุการณ์ในอดีต เขาเห็นภาพตัวเองถูกมัดไว้กับต้นไม้ และได้ยินเสียงร้องไห้ของหญิงสาว ความฝันเหล่านั้นทำให้เขาหวาดกลัว แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็รู้สึกผูกพันกับจันจิราอย่างอธิบายไม่ได้ คืนหนึ่ง ขณะที่ทั้งสองตั้งแคมป์ใกล้ศาลเก่า จันจิราเห็นวิญญาณของไทยในภพแรกยืนอยู่ใต้ต้นไม้ เขามองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรักและความเจ็บปวด เจ้ากลับมาแล้ว เขากระซิบ แต่เมื่อเธอพยายามเข้าใกล้ เงาของเขาก็หายไปราวกับละลายเข้ากับหมอก
ในภพนี้ จันและไทยเกิดใหม่ในฐานะจันวดีและไทยรงค์ในยุคที่เทคโนโลยีและความเชื่อเก่าๆผสมผสานกันอย่างลงตัว จันวดีเป็นนักโบราณคดีที่หลงใหลในประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ส่วนไทยรงค์เป็นนักพัฒนาแอปพลิเคชันที่สนใจในเรื่องเหนือธรรมชาติ ทั้งสองพบกันในโครงการขุดค้นโบราณสถานในเชียงใหม่ ซึ่งนำพวกเขาไปสู่ศาลเก่าและต้นไม้ใหญ่ที่เป็นจุดเริ่มต้นของคำสาป เมื่อการขุดค้นลึกขึ้น พวกเขาค้นพบโลงศพโบราณที่ฝังอยู่ใต้รากของต้นไม้ ภายในมีโครงกระดูกของชายหนุ่ม และสร้อยคอที่สลักชื่อจัน จันวดีรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่อธิบายไม่ได้ เมื่อสัมผัสสร้อยนั้น ขณะที่ไทยรงค์เริ่มเห็นภาพในอดีตชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เขาเห็นพิธีกรรมที่พ่อของจันใช้สาปแช่ง และได้ยินคำสัญญาของทั้งคู่ที่ให้ไว้ต่อกัน ทั้งสองตัดสินใจทำพิธีเพื่อปลดปล่อยวิญญาณของไทยจากคำสาป โดยได้รับความช่วยเหลือจากหมอผีรุ่นใหม่ที่สืบทอดวิชามาจากตระกูลของจัน พิธีนี้ต้องใช้ความกล้าและความรักที่ทั้งสองมีต่อกัน เพราะหากล้มเหลว วิญญาณของทั้งคู่จะถูกผูกมัดกับต้นไม้นั้นตลอดกาล ในคืนที่พิธีเกิดขึ้น หมอกหนาทึบปกคลุมหมู่บ้าน เงาของวิญญาณในอดีตปรากฏตัวขึ้น บางตนพยายามขัดขวางพิธีด้วยความโกรธที่ถูกกักขังมานาน จันวดีและไทยรงค์ยืนเคียงข้างกัน จับมือแน่น ขณะที่หมอผีร่ายคาถา เสียงกรีดร้องของวิญญาณดังก้องในความมืด แต่ในท่ามกลางความน่าสะพรึงกลัวนั้น จันวดีรู้สึกถึงความอบอุ่นจากมือของไทยรงค์ และในใจของเธอเสียงกระซิบจากภพแรกดังขึ้น ข้าจะรักเจ้าตลอดไป พิธีสำเร็จลงเมื่อแสงจันทร์ส่องลงมาที่ต้นไม้ใหญ่ วิญญาณของไทยในภพแรกปรากฏตัวเป็นครั้งสุดท้าย เขายิ้มให้จันวดีก่อนจะละลายหายไปในแสงจันทร์คำสาปถูกทำลาย แต่ความรักของทั้งคู่ยังคงอยู่ไม่ว่าภพชาติใด เรื่องราวของไทยและจันไม่ได้จบลงที่การปลดปล่อยคำสาปในทุกภพทุกชาติที่พวกเขาเกิดใหม่ ความรักของทั้งคู่ยังคงหาทางกลับมาพบกันเสมอ บางครั้งในรูปแบบของความผูกพันที่อธิบายไม่ได้ บางครั้งในรูปแบบของความฝันที่ไม่อาจลืม และบางครั้งในรูปแบบของความรู้สึกที่ว่า ฉันเคยรู้จักเธอมาก่อน ในคืนที่พระจันทร์เต็มดวง หากคุณเดินผ่านหมู่บ้านห้วยเงา คุณอาจได้ยินเสียงกระซิบของคู่รักที่สัญญาจะรักกันตลอดไป และถ้าคุณมองดีๆ คุณอาจเห็นเงาของชายหนุ่มและหญิงสาว จับมือกันใต้ต้นไม้ใหญ่ เงาที่เต็มไปด้วยความรักและความหลอนที่ไม่มีวันจางหาย